สวัสดีค่ะล้างบ่ออีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะล้างบ่อกุ้งอีกแล้วค่ะ เบิ้งพี่น้องเบิ้งนี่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 เห็นบ่อเนี่ย โอ้มีแต่หนวดกุ้งทั้งนั้นเลย เอาวิ่งมาสอนเอาบัดที่นี่ คอยปัดเข่าปัดเข่า ปัดเอาเลยถุงมือกับว่าใส่จ่าเจเฮ้า <laughs> ถุงมือไม่ต้องใส่ ด้วยความชำนาญ
เที่ยง
ชึบชึบ
หัวยิ่งถึงหน่อย
นี่คุณ คุณมีแต่ตัวกุ้งได้นี่ขึ้นมาน้ำขอบนี่ไหม น้ำแห้งแล้วก็เห็นตัวกุ้งกับปัดเอาตัวบัดที่นี่ คุณ นี่ฟังนี่พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งฟังนี่ นี่นี่นี่
อันจูน้ำไปนะจูน้ำไปก่อน
นี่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 เห็นบ่ อันนี้ท่อออกเลยนี่ นี่ ท่อออกกุ้งกับมาโดดนี่แล้วร่วมกันอยู่นี่
เขียนนี่สิเหรอ
โอ้มาแข่งกันมาโฮมกัน มาแข่งกันเลยอุยุอายะเลยจักหยังเป็นหยังบัดที่นี้จักหยังเป็นหยังขึ้นเทิงฟังกับพร้อมกันพูดนะ โดดมาฟัง
คุณพ่อเขาบอกว่าสอน
ปิดน้ำไว้ก่อนว่าสั้น ปิดน้ำไว้ก่อน
บอกว่าสอน
<laughs> ปิดน้ำไว้ก่อนว่าสั้นอู้ เก็บว่าท่านเก็บว่าท่านพ่อใหญ่สิปิดน้ำไว้ก่อนพุ่นไหมพี่น้องพุ่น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 ว้ายพุ่นโดดแล้วลุงชาติ ลุงชาติโดดแล้วหอบเอาวะหอบเอาให้มันท่าน โดดขึ้นฟังแล้ว น้ำมันมีแต่ตมออกซิเจนมันเหมือดกุ้งเลยโดดขึ้นฟัง นั่น เนี่ยโดดขึ้นมาโดดขึ้นมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าเบิ้งบัดที่นี่เก็บได้แล้วก็อยู่ในตะกร้าแบบนี้ นะฟังนั่นเพิ่นกระสิใส่กระตาไผกระตามันคือกัน ยายก็เก็บคือกัน นี่เรียบร้อยกุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์จ้า